สวัสดีครับ ก็พามาดูแบตอีกหนึ่งรุ่นของ Amaron นะครับ ตัวนี้จะเป็น Amaron Hi Life Pro DIN แปดสิบ นะครับ เป็นขั้วจม ขั้วจมก็คือตรงขั้วเขาจะเว้านะครับ ทั้งบวกและลบนะครับ รุ่นนี้จะเป็น DIN แปดสิบ หรือที่เรารู้จักกันในรุ่น LN สี่ ตัวนี้ของ Amaron เนี่ย ยังเป็นสีดำอยู่นะครับ ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียว body ของเขา อันนี้เป็นแผ่นธาตุรุ่นรุ่นดั้งเดิมของ Amaron เลยนะครับ ที่ที่ยังอยู่ในรุ่นนี้นะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะทำการ packing และส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ส่งไปจังหวัดนครศรีธรรมราชคือส่งลงใต้นะครับ รุ่นนี้เนี่ย จะหาซื้อยากนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงอยู่ สี่พัน up สี่พัน กว่าบาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นร้านส่วนใหญ่จะไม่ได้สต็อกนะครับ แต่ที่นี่นี่ก็สต็อกไว้นะครับ แต่สต็อกไม่มากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อมาสต็อกเยอะๆเนี่ย มันจะค้างเก่าอยู่ในร้านนะครับ อันนี้เป็นตัว body ของเขาในรุ่น DIN แปดสิบ LN สี่ อันนี้ทำเฉพาะขั้ว L ครับ ไปดูกล่องกันนะครับ ข้างกล่องเขาก็จะเขียนว่า DIN แปดสิบ นะครับ ค่า CCA ที่โรงงานแจ้งมาเนี่ย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบ CCA นะครับ แล้วก็มีค่า อาร์ ซี อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม minute นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นกล่องของเขานะครับ body จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองมาวัดค่า CCA ดูอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้ค่อยได้วัดมานานนะครับ ดูว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยค่า CCA จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ฝาครอบขั้วบวกเราถอดออกเนาะ แล้วก็ขั้วลบ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับ เครื่องวัดตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องวัดที่ดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็วัดค่าได้ตรงมากๆนะครับ เครื่องวัดมีหลายรุ่นนะครับ บางรุ่นก็วัดค่าไม่ตรงนะครับ บางรุ่นเนี่ยแต่ละเครื่องวัดไม่ตรงกันเลยนะครับ หรือบางรุ่นซื้อมาเนี่ยเสียง่ายนะครับ บางทีตัวเลขหายบ้างก็มีนะครับ อ่า รุ่นนี้เนี่ยทุกเครื่องวัดค่าตรงราคาหลักร้อยเองนะครับ ตัวนี้ ก็สังเกตดูส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเพื่อนๆร้านแบตเนี่ยใช้ตัวนี้กันนะครับ อ่า ไปดูวิธีการวัด เมื่อเราคลิกปุ๊บจะเห็นโวลต์แบตเตอรี่ที่บรรทัดสุดท้ายนะครับ อันนี้โรงงานชาร์จไฟเต็มมาแล้ว โวลต์จะโชว์ที่ สิบสองจุดเจ็ดสาม โวลต์นะครับ จากนั้นก็เริ่มกดโอเค กด battery test นะครับ กด regular flush กด CCA นะครับ ตัวนี้โรงงานแจ้งมา เจ็ดร้อยสามสิบ CCA เดี๋ยวเราตั้ง เจ็ดร้อยสามสิบ นะครับ พอตั้งแล้วกดโอเคอีกทีเพื่อ test นะครับ อันนี้ CCA สูงมากๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ CCA โวลต์ สิบสองจุดเจ็ดสาม โวลต์ ค่าความต้านทานต่ำมากๆนะครับ สองจุดเจ็ด มิลลิโอห์ม อ่า อันนี้ result บรรทัดล่างเป็น good battery นะครับ จะเห็นว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นแผ่นธาตุรุ่นดั้งเดิมของ Amaron เลยนะครับ body ยังคงเป็นสีดำอยู่ CCA สูงมากๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการใช้รุ่นนี้นะลองหาในพื้นที่ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเนี่ยติดต่อหาผมได้นะครับ ตัวนี้ผมส่งทางขนส่งส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ ส่งถึงมือถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ ขนส่งก็ไม่นานนะครับ เดี๋ยวนี้ขนส่งเนี่ยกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ส่วนต่างจังหวัดต่างภาคเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ขนส่งที่เราส่งอยู่ส่งประจำนะครับเขาจะรู้วิธีการขนขนย้ายแบตนะครับ อ่าก็จะปลอดภัยกว่าขนส่งทั่วๆไปนะครับ คลิปนี้เอามาฝากเพื่อนๆไว้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดีของ Amaron นะครับ Amaron Hi Life Pro DIN แปดสิบ หรือ LN สี่ นะครับ รุ่นนี้รับประกันถึง สอง ปีนะครับ ขนาดแบตก็คือจะกว้าง สิบเจ็ดจุดห้า เซน ความยาวแบต สามสิบเอ็ด เซน ความสูงเนี่ย สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นรุ่น LN สี่ ทรงเตี้ยนะครับ อ่าก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผม packing เสร็จก็ จะเอามาให้เพื่อนดูนะครับ ว่าลักษณะการ packing แบตรุ่นนี้แล้วส่งยังไงนะครับ ครับตะกี้ลูกตะกี้เราก็ packing เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปส่งที่ขนส่งนะครับ อ่าลักษณะการแพ็คก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มีชื่อที่อยู่ลูกค้านะครับ อันนี้มีสัญลักษณ์ว่าระวังของแตกนะครับ ตั้งขึ้นเพราะว่าข้างในเนี่ยมีมีพวกน้ำกรดอยู่นะครับ ถึงแม้เราจะเรียกแบตแห้งหรือแบตกึ่งแห้งข้างในมีน้ำนะครับ ไม่ควรให้ขนส่งวางเอียงเพราะฉะนั้นต้องมีสัญลักษณ์นะครับ ติดไว้นะครับ ตัวนี้ระบุว่ามีของเหลวด้านในนะครับมีป้ายระวังแตกนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็ไม่นานนะครับ กรุงเทพปริมณฑลหนึ่งถึงสองวัน ต่างจังหวัดต่างภาคเนี่ย จังหวัดที่อยู่ไกลๆประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็คลิปนี้เอามาฝากไว้นะครับสำหรับ Amaron Hi Life Pro DIN แปดสิบ ตัวนี้ แปดสิบห้า แอมป์นะครับทำเฉพาะขั้ว L หรือที่เราเรียกว่า LN สี่ นะครับ รุ่นของแบตนะครับ ก็สวัสดีครับ